สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับ2เหรียญ2 พ.ศ.ของเหรียญ5 บาทนี้นะครับท่านพระเศียรเล็กนะครับ เรามาดูครับว่าจะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ล่ะครับท่านเพราะว่าตอนนี้หายากมากเลยครับกว่าจะเจอได้แต่ละเหรียญโอ้โหเหรียญโอ้โหอื้อทีเดียวนะครับท่านสำหรับ2เหรียญ2 พ.ศ.นี้นะครับ เรามาดูครับว่าถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากถ้าท่านมีอยู่นะครับรับรองว่านักสะสมไปหาท่านแน่นอนครับถ้าท่านประกาศออกมานะครับว่าท่านมีอยู่ เพราะเขากำลังตามหากันวุ่นวายอยู่นะครับตอนนี้นะครับสำหรับ2เหรียญ2 พ.ศ.นี้นะครับเรามาดูครับว่าจะติดหรือเปล่าครับ มาดูเหรียญแรกครับเนี่ยนี่ครับเหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับท่าน ลักษณะของเหรียญคือเก้าเหลี่ยมเลยครับท่านดูดีๆนะครับเนี่ย สวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยทั้งที่ไม่ได้ทำการล้างก็ยัง สวยงามอยู่ไม่ อย่างนั้น ไม่มีรอยดำปีอะไรมากมายเลยครับท่านมีแต่มีแน่ครับเพราะสิ่งสกปรกมันติดอยู่แล้วแต่ว่ามัน ยังชัดคมชัดแจ๋วให้เห็นอยู่นะครับมาดูด้านหลังครับมันปีพศอะไรนะครับนี่ครับประเทศไทยครับพศ2539ครับท่าน ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากอันดับที่เท่าไหร่ครับสำหรับปี2539นี่อันดับที่6เลยครับท่าน อันดับที่6เลยนะครับโอ้โหครับสุดยอดครับเหรียญนี้ครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 28,485,000 เหรียญนะครับท่าน 28,485,000 เหรียญนะครับท่านสำหรับปี2539นี้นะครับ ในระดับยูนซีนะก็ให้อยู่ที่เหรียญละ150 บาทครับท่าน นี่ครับปี39นะครับ150 บาทเลยนะครับสำหรับ เหรียญที่ติดอยู่ใน10อันดับที่ยากอันดับที่6นะครับสำหรับปี39เนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านก็ใช้เลยครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 40 บาทเลยนะครับเนี่ยสำหรับปี2539นี้นะครับสูงทีเดียวนะครับเนี่ย30 ถึง 40 บาทเนี่ยต่อเหรียญนะครับ มาดูเหรียญที่2ครับนี่ครับนี่เหรียญที่2เหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ย จะเป็นปีพศไหนครับพี่กลับมาดูด้านหลังครับนี่ครับนี่ครับพศ2541ครับท่านโอ้โห2541นะครับ ติดอันดับอยู่ที่อันดับที่5ของเหรียญที่หายากนะครับท่าน อันดับที่5เลยนะครับสำหรับปี2541เนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ 7,863,000 เหรียญเองนะครับท่าน 7,863,000 เหรียญเองนะครับท่าน ในระดับ UNC เหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ200 บาทครับท่านสำหรับปี2541นี่นะครับ200เลยนะครับสูงทีเดียวนะครับท่าน สำหรับ UNC นะครับถ้าใครมีครับรวยเละเลยนะครับนี่สำหรับ UNC เนี่ย ส่วนเหรียญที่ปั่นก็ใช้นะก็ให้อยู่ที่เหรียญละ50 ถึง 60 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับปี2541นี้นะครับ